ความลับลุคนี้ทำนานละ บอกเลยมือใหม่หัดแต่งก็ทำได้ ลุคงานผิวติดแกรม
เริ่มเลยขั้นตอนแรกเขาก็จะทาลิปก่อนเลยนี่เป็นลิปพลัมของ
เลย
Maybelline นะคะคือเราอยากให้ปากฟูๆเลยทาทิ้งไว้ก่อน
ค่ะ
ต่อด้วยงานรองพื้นรองพื้นเขาจะใช้สีเดียวกับผิวเลยก็warm
ค่ะ ก็
warm ที่มือนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้บางที่สุด เออ วันนี้เขาใช้แปรงเกลี่ยนะเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบเนียนขนาดเนี้ยลุคนี้ไม่ได้ใช้ฟองน้ำตบเลยงง เนี่ย งานผิวถ้าตรงไหนมีรอยเยอะแกก็บิวเพิ่มแค่นั้นเลยเสร็จแล้วก็จะใช้คอนซีลเลอร์
เลย
คอนซีลเลอร์เนี่ยก็จะเลือกที่มันสว่างกว่าผิวนะ แต้มไปบริเวณสันจมูกปลายจมูกแล้วก็ใต้ตาคางแล้วก็หน้าผาก แกทำแบบนี้นะหน้าแกจะพุ่งมาก แบบมันจะมีมิติขึ้นมาเลยอะจริงๆใช้ฟองน้ำค่อยๆ
ใช้
กดๆ เกลี่ยๆ ก็เสร็จละ เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น trick นะคะ ให้หน้าไม่เยิ้มไม่หยาก็เซตด้วย Setting spray ในแบบเนี่ยแก้มเขาออกเป็นโทนชมพูเลยใช้ลิปโทนสีประมาณเนี้ยมาเกลี่ยๆ
ใน เอาเนาะ
ใครมี blush แบบ stick ก็คือลง blush แบบ stick ได้เลยนะ ก็จะยิ่งให้มันติดทนมากขึ้น ต่อด้วยเซตด้วยแป้งเลยค่ะ เขาก็จะใช้แปรงในการเซตบางๆ เบาๆ เสร็จ
ปึ๊บ
มากันที่ blush on แกฉันอยากจะหวีด blush ของ Shu ตัวนี้มาก แกดูอะไรนะ
แก
เนื้อเขามันมีความละเอียดละมุนแล้วก็มีshimmer
น่ะ
แบบเออทำให้หน้าเงา นี่นี่นี่ตัวสำคัญเลยไฮไลท์ค่ะ
ให้
ปัดบริเวณสันจมูก ปลายจมูก แล้วก็บริเวณหน้าแก้มไปยันโหนกแก้ม บริเวณใต้ท้องคิ้วปัดเป็นรูปตัว C แบบนี้ โห พุ่งไปไหนเนี่ย บริเวณคางแกปัดตามคลิปเลยนะคือเขาก็ปัดตาม
คือ
reference เป๊ะเลย ต่อมาก็ contour contour เขาก็จะ contour เบาๆ พอปัดยกขึ้นไปแบบนี้นะบริเวณใต้กรามก็ปัดลงล่าง
เธอ
ให้พอมันมีเงาก็พออะแก เนี่ยได้ประมาณนี้เลย คือหน้าแบบพุ่งมากว่าได้ตาม
คิด
ref เป๊ะอยู่นะ
ต่อมางานตาก็คือง่ายเลย
จะใช้เป็นโทนสีเดียวเลยนะคะ
คือจะเป็นโทนชมพูตุ่น
แปรงหัวแบนใหญ่ๆ แกทาทับไปเลยเปลือกตา ใครอยากจะไล่ layer บริเวณชิดขอบขนตาก็ได้เช่นกันต่อมาเขาจะใช้shimmer
บริ ก็ กัน
นะคะ ผสมสีทาบริเวณกลางตาแบบนี้มันรับกันกับไฮไลท์ที่ใต้ท้องขอเติมสีชมพูให้มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง
มันเลย เดี๋ยวคิด
เสร็จแล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเลยแก เอาจริงลุคนี้แต่งง่ายและไวมาก อายไลเนอร์เขาจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะ
มาก
เพื่อความแบบละมุนละมุน เขียนแค่หางตาแบบนี้เลยแบบเน้นความเป็นธรรมชาติสุดๆ ต่อมาก็มาสคาร่าคิ้วค่ะ
สุด
ปัดปัดไปเลยแล้วก็ใช้ดินสอนะคะ
เลย
ในการเติมหางคิ้วก็จบและในการเขียนคิ้ว
พวกแกว่าง่ายปะล่ะ อ่ะ ขั้นตอนนี้คือห้ามลืมเลย Setting spray จ้ะ ล็อกทุกอย่างให้ติดต่อมางานลิปนะคะ
ต่อโทน
เขาก็จะเช็ดลิปพัมแล้วก็จะใช้สีโทนชมพูตุ่นๆ
แล้ว
แบบนี้ในการทาค่ะ คือพยายามหาโทนสีให้ใกล้ reference ที่สุดดาก็จะได้ประมาณนี้เลยเธอ
สุด
งานผิวปังๆจริงๆแกไม่ต้องโฟกัสทรงผมนะ ฉันไม่ได้ทำผมเป็นไง ง่ายฝึกแต่งกันบ่อยๆนะกันอีกคลิปหน้า
แกไหม เจอ
bye.